นะครับ Wave 110i นะครับ2014นะครับคันนี้ เจ้าของก็นั่งรออยู่ มาเปลี่ยนเป็นอะไรบุญหอเป็นวงล้อหรือว่าอะไรครับ
เป็นล้อแม็ก
ฮะ
ล้อแม็ก
อ๋อเปลี่ยนเป็นล้อแม็กนี่ วันนี้คันนี้สวนกระแสนิดหนึ่งครับ คันอื่นมาล้อแม็กแล้วถอดออกนะครับใส่วงล้อสีลวด แต่คันนี้ วงล้อสีลวดมาแล้วมาเปลี่ยนเป็นล้อแม็กนะครับเจ้าของบอกว่าขี้เกียจตามกระแสวัยรุ่น ก็เลยย้อนกระแสไปเลยครับ นี่เลยนะครับวันนี้ โอ้ สีเหลืองครับอันนี้สีอะไรเหลืองเลยนะ หรือว่าเชิงจะเขียวๆนิดๆเหลืองๆ สีเหลืองนะครับวันนี้จัดเป็นสีเหลืองนะครับ มานะครับ วันนี้ไม่ต้องตัดสีลวดนะครับ ปกติช่างจะตัด <laughs> วันนี้ได้ใส่แม็ก แล้วเราก็ไม่ต้องถัก รถใช้งานนะครับเนาะ ผมจะได้จัดยางให้เหมาะสมกับล้อนะครับกับล้อแม็ก นะครับยางครับ สำหรับล้อแม็ก หลังแต่ก่อน ล้อแม็กเป็น160นะครับ แต่วันนี้ จะลดยางเป็น 70/90 นะครับ หรือ250/17นั่นเองนะครับ เป็น250/17ส่วนด้านหน้านะครับก็จะเป็น 60/100 นะครับ รถใช้งาน ขณะนี้ก็ถือว่าพอดีนะครับผม ลูกปืนนะครับเปลี่ยนใหม่เลยนะครับเป็น เราใช้ NSK แท้นะครับ NSK แท้ ของเก่าไม่ต้องแตะนะครับเจ้าของเอากลับบ้านไว้คืนสภาพ
สวย เอาดิ เอาดิ โอ้โห
นะครับยาง 70/90 17 นะครับล้อหลัง อ่ะฮะ53อ่ะ เสร็จแล้วนะครับสีสันสวยงามยุคนี้ต้องสีสันนะครับ โอเคบัด โอเคครับเดินทางปลอดภัยโอ้สวยครับ